ทำไมมือใหม่แต่ละคนถึงปลูกแตงโมถึงไม่สำเร็จ เพราะเราไปมัวเสียเวลาลงทุนผิดที่ผิดทางผิดคนผิดร้านค้าผิดคนแนะนำในการใช้ตัวยา ส่วนมากคนปลูกจะไปถามคุณปลูกด้วยกันแล้วว่าจะได้ผลลัพธ์ที่บอกว่า ไม่บอกไปนั่งแอบดูเขาเขาก็ไม่บอก ถามเขาว่ามันฉีดยากี่โมงคนปลูกด้วยกันก็บอกว่ามาฉีดสามนาฬิกาเราก็ไปนั่งเฝ้าเขารอเขามาฉีดยา สรุปสุดท้ายเจอก็หลอกห้าห้าห้าเจอผีอะไรที่น่ากลัวที่สุดครับในการทำเกษตรคุณปลูกด้วยกันนั่นแหละ และเรามองข้ามร้านขายยาให้เรา แล้วเราก็ไม่อยากจะถามร้านขายยาว่ามันใช้ยังไง พอเป็นโรคร้านขายยาที่ท่านไปซื้อเขาก็จะให้ตัวใหม่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นแบบนี้ก็จัดอีกแบบหนึ่งเป็นแบบนู้นก็จัดอีกแบบหนึ่งพอร้านนี้จัดให้หลายๆทีไม่ได้ผลไปร้านใหม่เหมือนไปกินก๋วยเตี๋ยวทั่วประเทศร้านไหนเขาว่าอร่อยไปหมดห้าห้าห้า จงลืมตาและจงยอมรับความจริงว่าเราเป็นเช่นนั้น แล้ววันนี้ปัจจุบันนี้หมอก็กล้าพูดได้ว่าคุณลองมาลงทุนกับหมอสิเสี่ยงมาเยอะแล้วไม่ใช่เหรอบินมาเยอะแล้วไม่ใช่นี่หาประสบการณ์มาไม่ใช่น้อยเป็นหนี้พอกันหรือยังถ้าพอแล้วมานี่ครับเดี๋ยวผมช่วย ถ้าเพียงพวกคุณพวกเราทุกคนทำตามที่ผมแนะนำไม่ต้องเถียงไม่ต้องอะไรทั้งนั้นทำตามเฉยๆทุกๆสามวันส่งรูปภาพได้ไหมครับ ท่านแค่เพียงทำตามที่ผมแนะนำได้หรือไม่ถ้าได้คุณก็สำเร็จและรวยได้ครับ ก็ผมทำอยู่ทุกวันดูแลลูกค้าทุกวันสำเร็จกันทุกวันไม่มีล้มเหลวสักวันที่ล้มเหลวเพราะลูกค้านั้นไม่มีวินัยในการส่งงานในการส่งรูปภาพมาสอบถาม ทุกคนก็เลยล้มเลยผมอยากให้ทุกท่านนั้นจงเชื่อมั่นในตัวทุกท่านเอง ว่าท่านนั้นควรจะเลือกคนที่จะแนะนำในการใช้ตัวยา ยอมแพ้กันหรือยังครับจะยอมแพ้แล้วมานี่ครับหมอจะแนะนำให้หนูเลือกที่ลงทุนให้ถูกที่ครับ ผมแดนอีสานการทำเกษตรดูแลลูกค้าทั่วประเทศและอีกสองประเทศลาวและกัมพูชา ทำไมทุกคนถึงไม่ชอบหมอที่เก่งๆ ทำไมทุกคนถึงไปหาแต่หมอห้าห้าห้า ผมขายยาดูแลแตงโมคุณก็ว่าผมมาขายยา แล้วคุณละไปซื้อยาที่ไหนผมมาขายยานั้นคืออาชีพคือความจริงใจที่จะมอบให้คุณละจริงใจไหมที่จะมอบให้ผมถ้าคุณไม่จริงใจคุณก็ไม่สำเร็จครับสักครั้งแล้วครับเพราะตัวเราไม่มีความจริงใจให้ผู้อื่นนั่นเองอยากได้ความจริงใจจากคนอื่นคุณจงให้ความจริงใจกับคนคนนั้นไปก่อนเสมอ ถ้าอยากเข้าคอร์สโปรแกรมการดูแลแตงโมและการใช้ตัวยาให้ปุ๋ยตั้งแต่เริ่มต้นตลอดจนเก็บเกี่ยวสินค้าจัดส่งทั่วประเทศและอีกสองประเทศลาวและกัมพูชา ถ้าคุณอยากหาประสบการณ์เชิญบินไปได้เสมอบินให้สใจก่อนค่อยมาหาหมอนะจะหมอรักทุกคนจริงๆนะ ผมไม่ชอบคนขี้โม้ผมไม่ชอบคนโอ้อวดผมไม่ชอบคนกลางแต่ผมชอบคนจริงที่ลงมือทำแบบทุกๆคนที่อยู่บ้านหลังนี้ เราต้องไว้ใจตัวเราเองและเราจะไว้ใจผู้อื่นได้เช่นกันถ้าคุณมีความลังเลในตัวเองคุณก็จะมีความลังเลในตัวบุคคลอื่นเสมอคุณอยากได้อะไรเลยความสำเร็จกับความล้มเหลวขอบคุณครับ